สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่หนิงกำลัง เตรียมแป้งทำ waffle นะคะน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ พี่หนิงกวนแป้งเสร็จแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้แป้ง waffle นะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำ waffle เป็นอาหารเช้าแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ สูตรของแม่บ้านอเมริกานะคะ พี่หนิงทำง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ทำอาหารง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ วันนี้เราจะทำ waffle raisin นะคะเพื่อนๆนะคะ มาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะใช้ waffle ตัวนี้จะใช้ตัวนี้นะคะ ใส่ waffle ของเรานะคะ โรยไปเลยนะคะ โรยไปเลยนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ค่ะปิดเลยนะคะ ก็เป็นการทำอาหารเช้าง่ายๆนะคะ ง่ายๆของแม่บ้านอเมริกานะคะ เป็นคนที่ ทำอะไรก็ทำง่ายๆนะคะ รวดเร็วรวดเร็วนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ1 นาทีค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบให้เขากรอบมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ แต่ว่ารออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เอาให้กรอบกว่านี้นิดนึงค่ะ ก็เป็นง่ายๆนะคะ การทำ waffle ง่ายๆนะคะ ของแม่บ้านอเมริกาค่ะ ก็ ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเช้าๆเนี่ย ตอนเช้าๆวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้ทำอาหารเช้าอะไรรับทานนะคะ ก็มี waffle นะคะ แล้วก็มีเป็นอาหารเช้า American breakfast ทั่วๆไปนะคะ แต่วันนี้นึกอยากกิน waffle ค่ะน้องๆนึกอยากกิน waffle ก็เลยทำ waffle ให้น้องๆดูนะคะ Yes เห็นไหมคะหน้าตา waffle ค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะคะ ว้าวนะคะ เย้ เสร็จแล้วนี่คือ waffle ที่ทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวไปทานกันค่ะ